ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านไร่ หนึ่งสามศูนย์แปด สวนผึ้งนะครับ วันนี้เราก็ใช้เจ้ารถ Camry ครับตัวพรีเมียมซึ่งเป็นตัวกลางนะครับ อ่าซึ่งเป็นรถของเราเองนะครับ ก็ช่วงนี้อยู่ในระหว่างที่เราทดลองใช้นะครับ ก็มาดูกันครับว่ามันรูปทรงรูปร่างมันต่างจากตัวเดิมเยอะไหมนะครับนะฮะโดยส่วนตัวแล้วมันคือ all new นะครับนะฮะนะครับ เราก็มาดูกันครับ นี่คือ รูปโฉมต่างๆนะครับนะฮะเรื่องของการขับขี่นะครับ เราก็บอกได้เลยครับว่ามันก็มี เรียกว่าการปรับเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ วันนี้เราใช้ความเร็วนะครับที่ที่ในการเดินทางมานะครับนะฮะก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ โดยประมาณอาจจะมีช้าบ้างนะครับถัวเฉลี่ยที่เราใช้จริงนะครับ นะฮะที่เราได้จริงจากเลขกิโลก็คือ สิบสี่จุดสี่ นะครับนะฮะนะครับ ก็ภายในก็ยังคงความเป็น All New นะครับ ตินิดนึงครับนะฮะเรื่องรถตัวนี้เรื่องนี้เรื่องเรื่องการเย็บหนังนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมผมว่า จริงๆมันน่าจะคนละสีถึงจะสวยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ก็พวงมาลัย มันก็คงจะเน้นในเรื่องของความถ้าถ้าเป็น เหมือน วี ไอ พี ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะรุ่นรุ่นตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่ามันออกมาในแนวกึ่งสปอร์ตนะครับพวงมาลัยตินิดนึงครับรูปโฉมมันเก่าไปนิดนึงนะครับนะฮะแล้วก็โดยรวมนะครับสิ่งที่ที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีหมดนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนระหว่างช่วงของใช้มอเตอร์ไฮไฮบริดนะครับ แรงกระชากถือว่า นุ่มแล้วก็แทบไม่รู้สึกนะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ นี่ครับนะฮะรูปทรง เหมาะสำหรับ ถ้าเป็นผมผมเหมาะว่าเหมาะแก่การ วัยรุ่นใช้ละไม่ใช่แบบ คนที่แบบอายุเยอะๆใช้แล้วมันจะออกแนวสปอร์ตแล้วก็วัยรุ่นนะครับนะฮะทั้งรูปทรงแล้วก็ ส่วนต่างๆ ส่วนเว้ามองดูเหมือนเป็นรถกึ่งสปอร์ตแล้วนะครับ ก็ใครที่ ชอบ พี่โตนะครับนะฮะก็อยากจะให้ลองไปศึกษาเอา แล้วก็ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับนะฮะโดยส่วนตัวแล้วนี่คือการใช้ในชีวิตจริงจริงๆของเราเลยครับ เราซื้อมาเพื่อที่จะใช้ในชีวิตจริง ๆ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ที่เราต้องบอกเลยครับว่าการใช้โตโยต้ามันก็คือข้อดีของคือหนึ่งเรื่องของศูนย์บริการแน่นอน มาตรฐานเราก็มีเยอะทั่วประเทศนะครับนะครับ แล้วก็เวลามีปัญหาเราก็น่าจะได้รับการดูแลที่ดีนะครับสำหรับคนที่ใช้โตโยต้านะครับนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเรานะครับก็ เดินดูนะครับรอบๆของโตโยต้าตัวใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ได้เป็นข้อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นในสิ่งที่เรา ต้องการหรือว่าเราอยากจะใช้นะครับนะฮะ โอเคครับ